สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเคลียร์ Cookies บน Browser Firefox นะครับ อันดับแรกเลยให้เรากดเปิดตัว Firefox ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เราไปกดที่เมนูทางด้านขวาบนที่เป็นรูปขีด3ขีดครับ แล้วก็เลือกเมนูการตั้งค่าครับ กดคลิกเข้าได้เลย หลังจากเรากดคลิกที่เมนูการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นโชว์หน้านี้มาให้นะครับ ให้เราทำการไปกด เมนูทางด้านซ้ายมือ คือเมนูความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยครับ กดคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากกดคลิกเข้ามาแล้ว ให้เราเลื่อนหาหัวข้อคำว่าประวัติครับ หลังจากเราเลื่อนมาเจอหัวข้อประวัติเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเขียนบอกไว้ว่า Firefox เนี่ยจะจดจำประวัติการเรียกดู การดาวน์โหลด แล้วก็แบบฟอร์ม และก็การค้นหาของคุณครับ ให้เราทำการกดปุ่มทางด้านขวา ปุ่มล้างประวัติกดคลิกได้เลยครับ หลังจากกดคลิกเข้ามาแล้ว มันก็จะโชว์ หน้าล้างประวัติทั้งหมดให้ครับ โดยหน้านี้จะมีให้เลือกทั้งหมด3หัวข้อครับ คือช่วงเวลาที่จะล้างประวัติแล้วก็ข้อมูลครับ เราไปดูหัวข้อแรกก่อนเลยครับหัวข้อช่วงเวลา ตรงช่วงเวลาเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 5 ช่วงเวลาครับ คือชั่วโมงที่แล้ว 2 ชั่วโมงที่แล้ว 4 ชั่วโมงที่แล้ว หรือวันนี้ หรือว่าล้างทั้งหมดครับ ผมขอแนะนำให้ล้างทั้งหมดนะครับ กดเลือกไปเลย จากนั้นลงมาดูทางด้านประวัติครับ ทางด้านประวัติเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกทั้งหมด 5 หัวข้อครับ คือประวัติการเรียกดู การเข้าสู่ระบบ ประวัติแบบฟอร์ม และการค้นหา คุกกี้ แล้วก็แคชครับ ในส่วนนี้เนี่ยผมจะเลือก ติ๊กออกทั้งหมดครับ ในส่วนของข้อมูลมันก็จะมีให้เราเลือกติ๊กทั้งหมด 2 หัวข้อ คือ ค่ากำหนดไซต์ข้อมูลเว็บไซต์ออฟไลน์ ในส่วนนี้เราไม่ต้องเลือกติ๊กก็ได้ครับ หลังจากเราเลือกช่วงเวลาแล้วก็ประวัติเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการกดคลิก ที่ปุ่มตกลงได้เลยครับ กดคลิกไปเลยครับ หลังจากกดคลิกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะทำการลบตามที่เราได้เลือกไว้ คือทั้งช่วงเวลาทั้งหมด แล้วก็ประวัติที่เราได้เลือกติ๊กไว้ครับ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การเคลียร์ Cookies บน Browser Firefox ครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรมากครับ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ